โอเค สวัสดีครับ ทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปกันไปแล้วนะครับ วันนี้จะมา รีวิว น้ำมันเครื่องนะครับ ที่เป็น อันดับต้นๆของพวกเรากันนะครับ นั่นก็คือโมตุล 7001ฉลากใหม่นะครับ ก็คือตัวใหม่ จะถามเรียกว่าตัวใหม่ได้ไหมก็เรียกได้นะมัน ใหม่อ่ะ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานใหม่ API SP แล้วนะครับ เป็นมาตรฐานที่เป็นณปัจจุบันสูงสุดณปัจจุบันนี้แล้วนะครับ รูปทรงของขวดก็ยังเป็นแบบเดิมนะ แค่เปลี่ยนสลากนี่นะครับ API SP แล้วตัวเก่ายังเป็น SN อยู่นะครับ มันอาจจะมี SN พัดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มี SN พัดมันเป็น SP เลยตัวใหม่นะ ฝั่งซ้ายมือเป็นฉลากใหม่นะครับ เป็นมาตรฐานใหม่ น้ำมันเครื่องยังเหมือนเดิม สีแดงเหมือนเดิม รูปทรงของขวดนะครับ ลักษณะการเปิดฝาแล้วดึงเป็นกรวยออกมาเพื่อเติมยังมีอยู่ใน 7001 สลากใหม่นะครับ แล้วก็ไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนจากไอ้ที่อยู่ด้านล่างมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ โมตุลจากแนวตั้งก็เป็นแนวนอนนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ หลักๆคือ น้ำมันเครื่องสีเหมือนเดิม สีแดงนะครับ หรือเราเรียกกันว่าหมูตุ๋นน้ำแดงนั่นแหละ รูปทรงของขวดการใช้งานยังเหมือนเดิม ที่เปลี่ยนไปคือมาตรฐานของน้ำมัน ที่เป็น SP เป็นมาตรฐานที่สูงขึ้น เดี๋ยวเราจะมาคุยว่า SP มันดีกว่า SN ด้านไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมารีวิว หลังจากการใช้งานก่อนต้องบอกก่อนว่า ผม ได้ซื้อมาใช้งานตั้งแต่ตอนแรกๆเลยที่มันเป็นสลากใหม่ บางร้านบางที่ยังไม่มีขายยังเป็นสลากเก่าแบบนี้อยู่นะครับสลากเก่าก็จะมีเนี่ยบอกพวกนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันปกป้องอะไรพวกนี้ เป็นลักษณะการเขาเรียกว่าอะไร การโฆษณาคุณสมบัติของเขาเองแบบนี้ แต่ว่าสลากใหม่แล้วมันจะมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นี่โปรเทคประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราเร่งดีอะไรพวกนี้ เอาจริงๆแล้วเราไม่ต้องพูดกันเยอะหรอกเกี่ยวกับโมตุล 7001มันเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับ อันนี้คลิปนี้เราแค่เปรียบเทียบระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นะ ว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างหรือมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงอะไรตรงไหนนะครับ ต้องบอกกันว่าผมใช้งานมาก็ ประมาณตีซะว่า 4,000 โลแล้วกันนะครับ 4,000 โลสิ่งที่จับความรู้สึกได้เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อน ผมไม่ได้สน spec sheet นะ อย่างที่เคยทำคลิปบอกไว้หลายระยะหลายๆครั้งแล้วนะครับ ผมจะเอามาใช้เองก่อน แล้วค่อยไปดู spec sheet ทีหลังนะครับ โดยตัว 7001 เนี่ยสลากใหม่เนี่ย ผมคิดว่ามันลบจุดด้อยของตัวสลากเก่าก็คือตัวเก่าอ่ะตัวที่เป็น SN อ่ะ ในด้านของ อายุการใช้งานนะครับ ความลื่นของมันเนี่ย ถ้าใครใช้โมตุล 7001 จะรู้ดีว่าช่วง 0 กิโลเมตรแรกถึง 1,000 กิโลเมตรแรกที่เราใส่ลงไปแล้วเราใช้งานเนี่ยแม่งลื่นมากนะครับ หลังจากนั้นพอ 2,000 แล้วเนี่ยจะค่อยๆ drop ลง drop ความลื่นลง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ลื่น มันลื่นแต่มันลื่นไม่เท่าช่วงแรกนะครับ แต่ 7001 ที่เป็น SN นั้นนะครับ ใช้ถึง 3,500 ประมาณ 3,500 ก็คือตอนนี้ผมใช้เกือบ 4,000 แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันลื่นอยู่ ยังลื่นอยู่ไม่ต่างจาก ช่วงที่ใส่ตอน1,000 โลแรกนะครับ เป็นการลบข้อด้อยของไอตัวเก่าได้นะครับ ทีนี้การน้ำมันหายเนี่ย บางคนก็จะมีปัญหาน้ำมันหาย มันอยู่ที่การใช้งานของเพื่อนๆนะ บางทีเครื่องยนต์เดิมๆเนี่ยเราใช้เนี่ยไม่หายหรอก แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์แต่งรอบสูงเนี่ยมันหาย การประหยัดน้ำมันขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ เพื่อนๆดู ค่าผมใช้ผมจับทิปไว้ 3,900 ก็ตีซะว่า 4,000 อ่ะผมใช้มา 4,000 โลอ่ะ เนี่ย ใช้มาแล้วนะครับ แล้วก็จับ feel ได้รู้สึกว่าดีกว่าตัวเก่านะครับ แล้วดูค่าการกินน้ำมันเนี่ย 47.5 ไม่ธรรมดานะ ผมขับ LINE MAN นะ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างเสถียรหมายความว่า จะขี่เนี่ยค่อนข้างเสถียรทุกวันวัน100 กว่าโล100 กว่าโลทุกวันนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันผมอยู่ที่เท่านี้ไม่ธรรมดานะสำหรับโมตุลนะ สำหรับโมตุลแล้วก็เนี่ย มาตรฐาน API SN SN Plus แล้วก็ SP นี่มันต่างกันยังไงนี่เขาทำเป็นกราฟแบบ8แฉกมาให้ดูนะครับ ตัวโมตุลที่เป็น SP แล้วก็คือให้ดูเส้นเขียวนะครับ สีเขียวคือตัวที่เป็นมาตรฐาน API SP มันจะเหนือกว่าเส้นแดงที่เป็น SN Plus นะครับ แล้วก็เส้นน้ำเงินที่เป็น SN ค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลากหลายนะครับ อันดับแรกเลยผมจะมาบอกว่า SP มันเหนือกว่ายังไงก็คืออันดับแรกเลยนะ ลดปัญหา การชิงจุดระเบิดในรอบต่ำแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะ อันนี้ไม่ใช่วิศวกร แต่เขาเคลมมาแบบนั้นนะครับ 2 เพิ่มประสิทธิภาพ ในการปกป้องการสึกหรอนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันดับที่ 3 เขาเรียกว่าทำให้ประหยัดน้ำมันจริง เพราะว่าผมใช้แล้วมันประหยัดน้ำมันจริงอย่างที่เห็นเลย 47.5 กิโลเมตรต่อลิตรไม่ธรรมดานะครับ อันดับที่ 4 ช่วยลดคราบช่วยลดการเกิดคราบเขม่าคราบคาร์บอนนะครับที่เกิดจากการจุดระเบิด อันดับที่ 5 ลดการสะสมคราบตะกอนในน้ำมันเครื่องนะครับ อันดับที่ 6 ช่วยลดปฏิกิริยาออกซิเดชันปฏิกิริยาออกซิเดชันคือการที่เราใช้น้ำมันไปเรื่อยๆเนี่ยจากที่ว่ามันมีความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันจะเป็นกรดเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปกัดซีลยางนะครับเพราะมันมีเอสเตอร์อยู่นะครับอย่าลืมเอสเตอร์มันลื่นกับความร้อนแต่มันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันจะกลายเป็นกรดเพราะความร้อนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรถแข่งที่เขาใช้เอสเตอร์เขาถึงต้องรีบเปลี่ยนถ่ายออกนะครับ ก็ประมาณนี้ 6 อย่างที่มันเหนือกว่าโมตุลตัวเก่าที่มันเป็นมาตรฐาน API SN ตัวนี้เป็น SP มาตรฐานล่าสุดแล้ว ส่วนจะไปเทียบกับคู่แข่งได้ไหมรอคลิปหน้า นะครับ เดี๋ยวผมวิจัยให้แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังคู่แข่งของเขาเต็มๆเลยช่วงนี้ที่มาฮอตฮิตมาแรงมากก็คือดักแฮมนะครับ ดักแฮม Racing Synthetic มาแรงมากนะครับ มาแรงคือตีคู่กันมาเลยคมๆด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมาวัดกันได้แล้วเพราะว่าดักแฮมเขามาตรฐาน API SP ตัวนี้โมตุลก็ไม่ยอมแล้วอ่ะ SP ตามมาแล้วอ่ะทีเนี้ยเราจะได้วัดกันแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อันนี้เปรียบเทียบแค่เป็นโมตุลตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้แน่นอนว่ามันดีกว่าตัวเก่าแน่นอนนะครับ ใช้ได้ แต่เรื่องราคาเรื่องอะไรมันก็ตามนั้นนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ ก็ยังไงฝากกดติดตามก่อนละกันนะครับ แล้วคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะ VS ให้ระหว่างดักแฮมกับโมตุล7001นะครับ ว่าตัวไหนมันเด่นด้านไหนมันเป็นรองด้านไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามด้วย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ